ทำอะไรอยู่ ฮะ ทำอะไรอยู่ ฮะ
เขาขา
เป็นอะไร
อะไร มด มดตังว่ามด
ฮะ
มด
อะไรหมดหมดหรือมด
มดดำ
มดดำมันทำไมมดดำมันทำไม ฮะ
แม่ไม่แม่
ไหนดูมือดิ มือนิ่มยังเลยล่ะ ฮะ มือนิ่มยัง คุณยาย
อืม
เนี่ย ชื่ออะไร
อะ
ยายอะชื่ออะไร
ไปอะไร ไปกล
ชื่อ ปีอะไรนะ
ไปกล
อ๋อปีกุล ชื่ออะไร
ไปกล
เดือน
เดือน เป็ด
ฮะ
เดือนไปก็เดือนเป็ด
อ่าล้วนแล้วล้วนแล้ว ปีอะไรแน่
บอกว่าเดือนเป็ด
เดือน10ปีอะไร ปีอะไร ฮะ
ไปกุลเดือนเป็ดวันจันทร์
ชัดเจน แต่จำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรชื่อเกลียวใช่ไหม
ไม่รู้แม่
อ้าวลืมชื่อ